Watermelon นะ แล้วชาลีจะตอบเหมือนที่ตอบในไลฟ์ไหม No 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 ไม่ว่าคุณจะสั้นจะผมสั้น ผมยาว น้ำจะอาบกี่นาทีก็ตาม หรืออะไรก็ตามจะแต่งตัวแบบไหน จะตื่นมาขี้ตาเต็มตาก็รักเหมือนเดิม คำนี้ทุกคน คำนี้ชาลีจะกล้าบอกเหมือนในออนไลน์หรือเปล่า ทุกคนคิดเหมือนกันไหม <laughs> ชาลีตัวจริงขี้เขินใช่ วันนี้กำลังจะไลฟ์สดไหมน้องไม่น่าไลฟ์พี่หมอก็เปิดไพ่ขึ้นมาแล้ว น่าจะพักผ่อนเนื่องจากอาการล้าการเหนื่อยแล้วก็มีการต้อนรับขับสู้ เรื่องรับประทานอาหาร แล้วก็จะมาเตรียมตระเตรียมในการที่จะหาที่พักที่หลับที่นอนอะไรประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าน้องเขาเรื่อง PK น้องเขาเบาๆลงแล้วนะครับ น้องเขาเบาๆลงแล้วเรียกว่าปล่อยจอยแล้วก็ว่าได้นะครับ แต่อาจจะมีแหละในช่วงที่เขาว่างจากงานอะไรเงี้ยเพื่อมาเจอพบปะแฟนคลับชาวไทยหรือแฟนคลับต่างประเทศที่เขาติดตามกามินอยู่ประมาณเนี้ย ออนไลน์ว่าฟินแล้วออฟไลน์ไม่ตายหรอกครับ <laughs> จริงไหมพี่ไนกี้นะฮะมิสเตอร์ลีโอสวัสดีครับพี่โตแม็กสวัสดีจ้ะ รอคอย support ค่อยรออัปเดตให้กำลังใจกามินกับชาลีดีกว่าอย่าไปสั่งหรือทำอะไรก็เลยเป็น FC ถูกต้องถูกต้องวันนี้เราก็น่ารักนะ ไม่มีใครไปแอบถ่ายไลฟ์ไม่มีใครแอบถ่ายรูปนอกเหนือจากอุ้ยพี่กัสมาปะครับพี่กัสมาขอบคุณมากเลยน่ารักดอกกุหลาบวันนี้เราเห็นเฉพาะภาพจากทีมงานของชาลีจากพี่ปูหรือจากใครก็ตามที่เป็นทีมงานของชาลีอันนี้ต้องปรบมือนะ ต้องปรบมือจริงๆนะทุกคน น่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะฮะ <laughs> น้องไปแฉวันไหนแฉมันเป็นรายการสดวันศุกร์อะทุกคนวันนี้วันอาทิตย์แต่ถ้าเกิดเขาจะออกไปจริงๆนะก็ต้องเป็นวันศุกร์เพราะเป็นรายการแฉนะฮะรายการสดด้วย ป้อนเยลลี่ไปกี่ตัวแล้วนะไม่แน่นะอยู่ในรถเขาอาจจะป้อนเยลลี่กันก็ได้นะครับคงไม่หอบแฮมเบอร์เกอร์มาจากสนามบินอินชอนหรอกมั้ง คุณกษมาสวัสดีครับรักเหมือนกันครับเมื่อคืนน้องเครียดเลยตอนซังเมนบอกเรื่อง PK กับญี่ปุ่นอ๋อที่จริงอ่ะ ตอนนี้คือคำว่าเครียดเนี่ยอาจจะไม่เชิงทุกคนอาจจะไปดราม่ากับซังมินใช่ป่ะอันนี้ก็มองในสองแง่แล้วทุกคนก็ไม่ต้องดราม่าเช่นเดียวกันนะอาจจะบอกเอ้ยนางกาละมังเธอจะอะไรแบบนักหนาเนี่ย อะไรจะมองมุมบวกแง่บวกขนาดนั้นอะไรเงี้ยที่จริงต้องเป็นอย่างนั้นต้องไม่อยากให้ทุกคนมาดราม่าคือเขาบอกประมาณว่าหน้าเครียดอ่ะ คือด้วยความว่าเขาก็ยังลังเลทุกคนเหมือนลังเลอ่ะ เขาคงไม่อยากจะจับปลาสองมือทำนองนั้นนะครับคงไม่อยากจะจับปลาสองมือในการเลือกในสิ่งใดสิ่งหนึ่งในความคิดต้อมนะไอ้ความเครียดของเขาที่ว่านึงเนี่ย บนความถูกต้องที่เขาตัดสินใจแล้วว่าการ PK ของเขาอาจจะลดน้อยลงแต่เขาเลือกที่จะรับงานมากขึ้น ผมว่าการตัดสินใจแบบนี้ถูกนะ เพราะการ PK เนี่ยเราไม่รู้ว่า MVP หรือผู้สนับสนุนเขาจะสนับสนุนและให้ของขวัญแบบนี้ไปตลอดรอดฝั่งได้แค่ไหน น้องเขาอาจจะเครียดแบบนั้นก็ได้ทุกคนเหมือนคิดเหมือนกันไหมฮะก็อาจจะเครียดว่าสิ่งที่การ PK เขาเป็นเรื่องที่ดีมีผู้สนับสนุนส่งบางทีเขาไม่ PK ก็มีคนส่งสนับสนุนให้อยู่แล้วแต่ ซังมินน่ะเขาอยากจะให้น้องอ่ะแบบไปอยู่ในส่วนของญี่ปุ่นพี่มิวขอบคุณครับแล้วก็แบบแข่งขันกับญี่ปุ่นในแบบนั้นน่ะอยากให้น้องอ่ะไปแบบให้ตลอดรอดฝั่งได้ดีได้ดิบได้ดีอะไรประมาณนั้นก็เป็นสิ่งที่หวังดีของซังมินเขาไม่ได้มีเจตนาที่มันร้ายนะครับไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยซังมินนะฮะก็คือเขาหวังดีนั่นแหละอยากจะน้องพีเคแล้วก็ไหนๆมาด้านนี้แล้วให้มันสุดๆไปเลยแล้วกันอุ้ยพี่มิวขอบคุณครับขี่ม้าไปหาพี่มิวคืออยากให้มันสุดๆแต่ที่เขาเครียดลักษณะแบบนั้นน่าจะแบบลังเลมากกว่าไอ้คำว่าลังเลเนี่ยไม่ใช่แบบตัดสินใจไม่ได้นะอาจจะเป็นแวบขึ้นมาคุณคิดว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจในการที่ทำงานที่ไทยแล้วเนี่ยเขา น่าจะเป็นการตัดสินใจที่คิดดีคิดถูกแล้วนะเหมือนที่เขาบอกพวกเราที่ได้ยินทั้งหมดนั่นแหละฮะซังมินเขาหวังดีเขาหวังดีครับเขาหวังดีพี่มีผู้สวัสดีครับเขาไม่ได้มีเจตนาที่ร้ายหรอกฮะเขาหวังดีถ้าเรามองมุมบวกมองดีๆตลอดเวลา 2-3 เดือนที่เรารู้จักพวกเขาเนี่ยคือคนที่หวังดีกับกามินอุ้ยพี่มิว ไป wedding กันดีกว่า คือเขาหวังดีนะครับเขาหวังดีและเขารักในตัวกามินเองและเขายังบอกเลยว่า คนที่จะมาเป็นกามินเนี่ย1ในล้าน1ในล้านหรือจะ1ในพันล้านอะไรก็ตามแต่ที่ทุกอย่างมันพอเหมาะพอเจาะแล้วจังหวะทุกอย่าง timing ทุกอย่างมันมาลงที่พอเหมาะพอเจาะ1ในล้านจริงๆนะฮะเขาชื่นชมและสนับสนุนมาตลอดทุกคนไม่ต้องดราม่านะหนึ่งคนหนึ่งคนห่วงใยกับอีกหนึ่งคนที่การตัดสินใจในการที่จะเลือกทางใดทางหนึ่งในอนาคตของตัวเองจำได้ไหมครับ กามินเคยบอกว่า ตอนที่เขาทำงานที่เล่นละครเวทีอยู่ที่กรุงโซลในระหว่างนั้นนะครับเหมือนเขาจะ อยากจะพักผ่อนหรือเหมือนมันไม่โตอะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็เลยกลับไปที่บ้านเกิดเขา และเขาก็กลับไปที่บ้านเกิดเขาและไปอยู่ที่ต่างจังหวัด เหมือนเขาทบทวนกับชีวิตตัวเองว่า กามินเธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่กามินเธอกำลังทำอะไรอยู่ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะเพื่อหาความมั่นคงให้กับตัวเองหาความมั่นคงให้กับครอบครัวหลังจากที่จากกรุงโซลแล้วไปอยู่ที่บ้านนี้ต่างจังหวัดและเขาก็เลยเดินทางจากต่างจังหวัดกลับมาที่กรุงโซลเพื่อมาทำงาน TikTok มาไลฟ์ PK ในขณะนั้นคนติดตามเขาก็น้อยนิดคนดู5คน10คน20คน และซังมินเห็นแววนะครับเห็นแววเขานั่นแหละฮะเห็นแววเขาว่าเอ้ยน้องคนนี้น่าจะเกิด ซังมินก็เลยพยายามผลักดันน้องกามิน ทั้งผลักทั้งดันเขาทุกสิ่งทุกอย่างฮะให้เขาโตวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างว่ากามินเธอเป็นคนน่ารักเป็นแบบนี้เธอต้องขายความเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ มีมี่ซังมินก็ขายความเป็นมีมี่ตลกปกฮาจินก็ขายความตลกปกฮาแบบ hardcore ไปนั่นแหละครับคือเรื่องที่ เราย้อนมาว่าซังมินอ่ะเขาหวังดีกับน้องเขาจริงๆทุกคนไม่ต้องไปดราม่าเลยทุกคนไม่ต้องไปดราม่าแม้แต่สิ่งที่เขาพูดเจตนาจะสื่อออกมาต่างๆทุกคนเข้าใจว่าหวังดีแต่เชื่อเถอะว่าความหวังดีของทุกคนเนี่ยเรารักกามินทั้งนั้นเลยให้เขาตัดสินใจเองและการตัดสินใจของเขาแบบเนี้ย เป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วเขาเคารพการตัดสินใจของเขาแล้วและเชื่อว่าหลังไมค์เขาก็คงพูดกันอยู่แล้วซังมินยาดมแล้วก็กามินถูกต้องไหมฮะถ้าใช่ปรบมือด้วยครับ นั่นหมายถึงว่าเขามองถึงความมั่นคงแล้วและความมั่นคงของเขาอนาคตของเขาอยู่ที่ใครอยู่ที่ชาลีครับ อยู่ที่ชาลีล้วนๆเห็นไหมฮะผู้หญิงคนหนึ่งอย่างที่ต้องบอกเสมอว่าเกาหลีเวลาเขารักใครผู้หญิงเกาหลีรักใครเขาจะรุกเต็มที่แล้วก็จะมั่นใจเต็มที่แล้วเขาไม่วอกแวกหรอกนะฮะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยไม่วอกแวกหรอกโดยถ้าเกิดผู้ชายไม่ เจ้าชู้ประตูดีแล้วเลิกไปเองนะฮะนี่แหละครับหรือทำตัวไม่ดีหรืออะไรประมาณนี้เขามั่นใจในตัวชาลีละและสิ่งที่จะทำต่อไปอย่างนี้ในเมื่อน้องมั่นใจในตัวชาลีและสิ่งที่ชาลีทำต่อจากนี้นั่นคือเราต้อง support ชาลีต้อง support แล้วก็ต้องสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องที่น้องเขาตัดสินใจ แล้วก็เลือกมาทางนี้เลือกอนาคตที่ชาลีที่ประเทศไทยนะครับพี่มิวขอบคุณมากชาขอบคุณครับพี่มิวขอให้ต้อมกินน้ำเย็นใช่ไหมล่ะพี่สไปซ์ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ ใช่ค่ะใช่ ใช่เยลลี่หมดถุงนั่นแหละคือต้อมเท้าความมาแบบนี้มี story มาแบบนี้แล้วทุกคนที่ไปดราม่านะครับกะซังมินอ่ะเขาแข็งแรงมากๆดราม่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาผ่านพ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาตกน้ำร้องไห้หรืออะไรก็ตามสังเกตไหมทุกคนที่มาข้องเกี่ยวในแวดวงของชาลีกามินน้ำตาตกไปหลายคนแล้วเพราะว่าคนที่ชอบปั่นคนที่ชอบว่าคนที่ชอบคิดไปเองแทนเขาและไปด่าไปว่าเขาแบบนั้นหลักแบบนั้นคนที่เป็นด้อมชามินจริงๆเราต้องเข้าใจในบริบทของแต่ละคนด้วยนะว่าเจตนาของเขาเป็นแบบไหนเขาเจตนาดีนะถ้าเขามาเข้ามาแบบ เฮ้ยมาจ้องจะมาทำร้ายคุณมาว่าคุณชาลีเขารู้แม้กระทั่งตัวพวกเราเองก็รู้เช่นเดียวกันเขารู้เขา protect เขามีกำแพงปกป้องนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับผมนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ พอพูดถึงเรื่องซังมินยาวเลยเห็นไหม story มันเป็นแบบนั้น เราลืมเรื่องแบบนั้นไปได้เลยว่าเอ้ยเครียดทำไงดีวะซังมินอยากได้ให้ทุกคนมาเปย์หรือซังมินอยากได้จากชนะนู่นที่นั่นเกินไปไม่เขาหวังดีเขาหวังดีเท่านั้นเพราะการ PK พอ PK เป็นชนะที่ TikTok เกาหลีก็อยากจะไปเป็นที่หนึ่งของญี่ปุ่นด้วยอะไรประมาณนี้เหมือนบอกแนวทางแต่ท้ายสุดแล้วการตัดสินใจนะฮะก็อยู่ที่ตัวกามินเองอยู่ที่ตัวชาลีเองและเชื่อว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดต่อให้บางอย่างการตัดสินใจมันจะไม่ถูกไม่ดีเสมอไปตลอดรอดฝั่งแต่ถ้าเราเคารพการตัดสินใจของพวกเราเองแม้ตัวต้องเองต่อให้เราตัดสินใจทำอะไรแล้ว ต่อให้ผลลัพธ์มันออกจะดีหรือไม่ดี แต่ในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วอ่ะเราก็อย่าไปโทษตัวเองเลยฮะในสิ่งที่เราเลือกและตัดสินใจไปแล้วนั่นเองนะครับโอ้สุดยอดมากเลยนะฮะ นักข่าวตัวจริงไม่ครับไม่ครับ ก็คุยแบบนี้แหละครับข้อ ได้ติดเครื่องแล้วแบบนี้ทุกทีเลยรอดูจังหวะชาลีบอกเราเริ่มต้นกันดีไหมใช่ครับเขินเลยพี่นุชขอบคุณมากนะครับพี่น้ำฝนสวัสดีจ้านายหญิงอยู่อันดับเท่าไหร่ครับตอนนี้ไม่แน่ใจนะมันสวิงอยู่นะฮะน่าจะไม่ใช่หุ่นหนึ่งเพราะเขาได้ที่หนึ่งไปแล้วได้รางวัลไปแล้วโล่ทองคำและได้ขึ้นป้ายไปเรียบร้อยใน challenge นะฮะในทัวร์นาเมนต์ที่เขาแข่งขันกันนะครับเดี๋ยวนะพี่ต้อมเปลี่ยนไปพี่เมจิสวัสดีค่ะ ใครเนี่ยพี่ต้อมเปลี่ยนไปยังไงคะซังมินโดนมาตลอดสงสารมากใช่ครับนักข่าวตัวจริงใช่ค่ะซังมินปิดทองหลังพระใช่ครับทุกคนต้องมองในแง่ดีนะคะ แรกๆดราม่าใช่ทุกคนถ้าอยู่ในตรงนี้ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าดราม่ามาเยอะมาก แล้วชาวไทยก็ขยันดราม่าซะด้วยสิ ทำไมดราม่าคนไทยถ้าเกิดเป็นยุคเมื่อก่อนนะฮะมันไม่มีแบบโซเชียลไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีนู่นมีนี่ดราม่าก็จะถามว่าเมื่อก่อนมีดราม่าไหมมีเหมือนกัน ถูกไหมฮะถ้าเกิดในยุคสรพงษ์ชาตรีสมบัติเมธินีเพชรราชวราชหรือใครก็ตามมิตรชัยบัญชาทำไมจะไม่มีดราม่าล่ะถูกต้องไหมเพียงแค่ว่าสื่อช่องทางของเขาเนี่ย สื่อช่องทางของเขาไม่มีให้ออกไงนะครับเขาจะทำอะไรก็ต้องทำแบบลับๆล่อๆนะครับเพราะว่าคนนินทาไม่ได้คนเอามาบอกต่อปากต่อปากแบบนี้ไม่ได้เพราะมันไม่มีกระบอกเสียงเหมือน social network แบบนี้ถูกไหมฮะมันมีดราม่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วฮะเพียงแค่ว่าเขา มันเป็นไปตามยุคตามสมัยใช่แรกๆเลยซังมินพากามินไป PK กับคนอื่นตลอดใช่ครับกะละมังบุรีใช่ครับพี่โกสวัสดีครับซังมินมีงานจากไทยติดต่อไปเมื่อกี้ตอนไลฟ์ใช่ครับซังมินก็เริ่มมีงานแล้ว มาดามฟันนี่ก็ติดต่อเหมือนกันก็ดูว่าเอเจนซี่ของมาดามฟันนี่เนี่ยจะตกลงเรื่องสัญญาตกลงเรื่องนู่นนี่นั่นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะได้ติดตาม กามินซังมินยาดม หรือแม้กระทั่งจินนี่แหละจินนี่ ตัวคนนี้สำคัญเลยนะฮะ ถ้าจินมาสนามบินก็จะโอ้โหน่าจะแตกอยู่พอสมควรนะ กะละมังเธอสวยขึ้นทุกวันสวัสดีครับพี่เบียร์ พี่เมียบักหนวดผู้ใดเนี่ยถ้าชาลีกามินอะไรด้วยกันอาจจะคะแนนพุ่งคะแนน MVP ร่วมกันใช่ครับใช่ครับถูกต้องนะฮะทุกคนสวัสดีครับพี่คำนินทามีมาทุกยุคตั้งแต่โบราณถูกต้องครับพี่ดอนนะใช่ครับพี่บาวสวัสดีครับมาโนดสวัสดีครับพี่ พักตังหรือเปล่าคะสวัสดีครับใช่ครับ กามินบอกว่าตัดสินใจแล้วและไม่เคยเสียใจในการตัดสินใจในทุกครั้งและเลือกที่จะรับงานที่ไทยมากกว่าเกาหลีถูกต้องเห็นไหมคนที่ติดตามเหมือนกันนั่นแหละทุกคนฟังเหมือนกันต้อมก็เอาสิ่งที่พวกเราฟังนี่แหละมาพูดคุยมาขยี้แล้วก็มาพูดแทนในความรู้สึกเราเราอาจจะ ความคิดไม่เหมือนกันนะฮะร้อยพ่อพันแม่แต่ในความคิดเราแบบเนี้ย บนฐานความเป็นจริงเราใช้เหตุและผลอ่ะผมไม่ค่อยใช้อารมณ์ในการพูดแล้วก็ สังคมบันเทิงเกาหลีใช่ครับโหดมากเขาเคร่งเครียดมากดุเดือดมากทุกคนก็ต้องยอมรับนะสังคมในเกาหลีเขาเครียดมากโหดมากจริงๆแข่งขันกันมากและก็แข่งขันอะไรรู้ไหมแข่งขันเรื่องการเรียน เรื่องของการมีหน้าที่การงานที่ดีก็จะบัฟกันแข่งขันกันบูลลี่กันในหมู่คนเกาหลีกันเองนั่นแหละ นะครับ นั่นแหละคือเขาก็เลยเครียดนะฮะบางทีเขาเวลาเขาพูดเขาก็จะพูดตรงๆเลยด่ากันตรงๆว่ากันตรงๆเหมือนที่จินกับซังมินพูดนั่นแหละบางทีอึดอัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็พูดไปเลยอะไรเงี้ยแต่ในมุมมองคนไทยเนี่ยการที่เราพูดน้อยมีสติให้มากๆการไม่ตอบโต้ปะทะกันโดยแบบทันทีทันใดมันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่ายิ่งพูดน้อยยิ่งเป็นประโยชน์ต่อคนนั้นๆนะครับยิ่งคนเราพูดมากอุ๊ยพี่ดอนขอบคุณค่ะยิ่งพูดมากเท่าไหร่ผลก็ยิ่งไปกระทบต่อคนที่พูดมากเพราะอะไรวะคนที่คนพูดมากนั่นหมายถึงว่าเขาร้อนตัวไม่ได้บอกว่าเอ้ยคนพูดมากแล้วเป็นผิดไม่ใช่บางทีคนที่ทำความผิดบางทีพูดมากก็คือร้อนตัวเหมือนหาแนวร่วมทำนองนั้นนะฮะแต่บางทีคนที่พูดได้น้อยหรืออัดอั้นตันใจบางทีเราก็ต้องพูดบ้างถูกไหมบางทีเราก็ไม่อยากให้ใครมาข่มเหงเราบางทีบางจังหวะเราก็ต้องตอบโต้บ้างถูกต้องแล้วฮะน้องคุณเดชอยู่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแข่งขันสูงมากนะฮะแข่งขันสูงจริงๆมีหลายคนที่เขาทำ คำถามแบบนี้ไว้ว่าคุณน่ะถ้าเป็นนักร้องเป็นเน็ตไอดอลคุณอยากเป็นไหมหลายคนไม่ได้อยากเป็นนะ มันเครียดนะฮะหลายคนไม่อยากเป็นนะเป็นดารานักร้องศิลปินอ่ะเขาบอกว่ามันเครียดมากมันกดดันมากๆมันเครียดสุดๆนะฮะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ประเทศเกาหลีเขาเป็นนะฮะ นั่นแหละทุกคนไม่ต้องไปสงสัยเลยว่าทำไมการแข่งขันเขาถึงสูงมากๆสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ I don't care สวัสดีครับสวัสดีครับ น่ารักมากเลยพี่ I don't care ก็เคยทักมานะครับส่งข่าวมาทางหลังไมค์เหมือนกันนะฮะนั่นแหละ นะฮะ 1,600 คนสวัสดีครับเป็นไงบ้างเบื่อหรือยังเอ่ย <laughs> ตอนแรกเกือบ 2,700 คนน่ะโอ้ต้องแบบคือมาดีใจมาแสดงความดีใจด้วยกันเองต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับช่วงนี้พูดดีขอบคุณมากเลยนะครับพูดดีสุดสังคมเกาหลีใช่บูลลี่สุดใช่ครับก็บูลลี่มาเห็นคลิปเขาไปใช่ครับสัปดาห์นี้ใครได้ที่หนึ่งครับอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาแข่งขันกันตลอดเวลาเลยนะฮะ ต้องก็ลืมเหมือนกันลืมดูเห็นคลิปเขาไปรับกันที่สนามบินแล้วร้องไห้ใช่พี่เมจิใช่ครับเรื่องที่กามินเคยประสบมาของแท้เลยสังคมเกาหลีใช่ เขาประสบมาอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องการบูลลี่ถูกบูลลี่ เอาง่ายๆ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเรื่องของครอบครัวของแฟนเก่า ที่เขาไม่ค่อยยอมรับในตัวของ กามินเท่าไหร่ไม่ใช่ว่ากามินไม่ดีนะแต่เขาอ่ะมันจะแบ่งชั้นวรรณะหรือความยากความจนหรืออะไรเงี้ยมันจะมีอยู่นะครับที่เป็นแบบเนี้ยเขาพอเขาดูถูกเหยียดหยามหรืออะไรแบบเนี้ยไม่ให้ค่าอะไรประมาณเนี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแต่พอเขามาเจอกับชาลีต่อให้ยังไม่ได้เป็นแฟนก็ตามครอบครัวคุณแม่กับชาลีเขาต้อนรับขับสู้ดูแลมากแม้กระทั่งผมเปียกตอนเล่นเจ็ตสกีคุณแม่ของชาลีนะครับแม่จิ๊บสบู่เถื่อนเนี่ยก็วิ่งไปเอาผ้านะครับ มาเช็ดหัวให้มาเช็ดตัวมาเช็ดหลังเช็ดเส้นผมให้ นั่นแหละครับน่ารักมากๆเป็นใครใครไม่รักล่ะครับร้องเขาก็ร้องไห้นั่นแหละเพราะว่าการแข่งขันมันสูงมากนะครับใช่ครับเขาเหยียดคนเหยียบคนจนใช่เหมือนในซีรีส์ต่างๆที่ดูเลยถูกต้องในซีรีส์เขาก็ทำจากเรื่องจริงนะทุกคนในซีรีส์ก็ทำจากเรื่องจริงนะแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ happy ending เป็นพระเอกทุกคนจะเป็นคนเกาหลีหนุ่มเกาหลีอาจจะเป็นเหมือนพระเอกในซีรีส์ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ กามินเรื่องเมืองไทยเธอจะมีความสุขใช่พี่โตแม็กใช่ครับใช่ครับเหมือนในซีรีส์ใช่ครับเวลไหนคะ <laughs> ผักบุ้งช็อปหมายถึงใครเอ่ยเวลไหน ต้อมไม่มีเวลครับต้อมไม่มีเวล ถ้าเกิดแบบว่าจะมองต้อมเป็นเวลศูนย์ก็มองได้เลยนะครับจะมองต้อมสมมติว่าพูดไม่ถูกใจพูดทัศนคติไม่ดีหรืออะไรก็ตามพี่ ถามพี่ผักบุ้งช็อปว่าถามว่าต้อมเวลไหนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะพี่ผักบุ้งนะต้อมไม่ใช่เวลไหนเลย แต่ถ้าเกิดใครจะเปรียบต้อมเป็นเวลศูนย์ก็ได้จะเป็นเวลไหนก็ได้เพราะว่าต้อมจะบอกเสมอว่า ต้อมเนี่ยจะไม่ชอบคำว่า เลเวลต่อให้คนอื่นพูดเขาอาจจะมีเจตนาที่ดีแต่ว่าสำหรับต้อมเนี่ยในบรรดาแฟนคลับหรือชาวด้อมเนี่ยต้อมจะไม่ แบ่งเวลกับคนอื่นเลยต่อให้ใครมาว่ามาด่าว่าคนนี้เวลศูนย์คนนี้เวล1 2 3เอ้ยคนนี้ไม่รู้เรื่องเป็นเวลศูนย์นะคนนี้เนี่ยไม่คือมันเหมือนแบบเราไปแบ่งชั้นวรรณะเขาอะ บางทีคนเรามีความสามารถไม่เหมือนกันถูกไหมฮะความรู้ไม่เหมือนกันระดับความรู้ระดับความเรียนรู้หรือข้อมูลต่างๆไม่เหมือนกันถ้าเกิดเราไปบอกว่าคนนี้เขาอาจจะไม่ได้ ความรับทราบข้อมูลจากการชาลีกามินมาน้อยก็ได้เพราะถ้าเกิดเขามาน้อยเขาก็ไม่ผิดในการที่เขาเม้นแบบนั้นนะครับแล้วก็ไปบอกว่าคนที่เม้นแบบนั้นแล้วต้องเป็นเวลศูนย์ไม่ใช่นะครับเราไม่เปรียบใครเป็นเวล สำหรับผมนะ ไม่เป็นไรด่ามาด่าผมได้มาว่าผมได้นะครับมาว่าผมได้ ไม่ว่ากัน ก็ไม่มีอะไรที่มันจะต้องเสียละมาอยู่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยที่แจ้งแบบนี้ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคนเกาหลีบางคนใช่ครับ ใช่ครับพี่แบงค์สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วเหรอต้องสายไปใช่ <laughs> คนนี้ ใช่ครับคือ ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะด่าคือผมอาจจะไม่ได้ว่าทุกคนนะผมไม่ได้ว่าใครจะบอกไปเปรียบเทียบคนนั้นคนนี้ว่าเป็นเวลก็ได้แต่มันอาจจะมีเหตุและผลของคนนั้นแต่สำหรับเราอ่ะคือ มันรู้สึกว่าคำนี้เหมือนมันเป็นปมสำหรับผมเหมือนกันนะคำว่า เหมือนเราเวลาเราไปทำงานในบริษัทแรกๆอ่ะ เราเวลาโดนพี่รุ่นพี่อ่ะถูกต้องไหมฮะเวลาโดนรุ่นพี่ไม่ค่อยสอนงานไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะจำไว้เลยว่าสักวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งเราเป็นรุ่นพี่มีน้องเข้ามาใหม่เนี่ยเราจะไม่ทำตัวแบบนี้เด็ดขาด เราจะต้องสอนงานทุกคนจะช่วยงานน้องจะแนะนำงานน้องเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะทุกคนมันมีคำว่านับหนึ่งเสมอถ้าเกิดเราไม่ให้โอกาสน้องเขาในการที่จะศึกษางานไม่ต้องกักหรอกครับตำแหน่งเขาไม่มาแย่งตำแหน่งคุณหรอกถ้าเกิดคุณเก่งถูกไหมฮะ ถ้าเกิดเขาถามก็ต้องบอกต้องแนะนำเขาไม่ใช่ว่าไปกักเขาโน่นนี่นั่นน่ะคือผมจะเป็นแบบนี้คือมันเหมือนแบบ มีอะไรก็แบ่งปันมีอะไรก็บอกไปเถอะนะฮะให้เก่งๆเท่าๆกันเวลานั้นจะได้แชร์กันไปทำอะไรเงี้ยแบบนั้นมากกว่านะครับอันนี้ส่วนตัวนะครับ ใช่ครับทุกคน ใช่ครับใช่ครับพี่มิวขอบคุณมากส่งน้ำให้ต้อมกินแล้วจะหาว่ากะละมังเนี่ย <laughs> พูดรัวใช่ไหมได้พี่มิวขอบคุณครับเดี๋ยวต้อมกินเลย ใช่ครับใช่ครับ อย่าจี้ปม <laughs> ใช่ทุกคนแบบนี้แหละบางทีเราก็ยกตัวอย่างไปอะไรเงี้ยใช่บางทีคนเขาไม่รู้เขาก็ไม่ผิดนะในบางเรื่องยิ่งมาติดตามเป็นแฟนคงแฟนคลับเป็นติ่งดาราดินติ่งเกาหลีอะไรเงี้ย เขาไม่รู้ก็ไม่ผิดแต่เขามาดูแล้วเขามีความสุขอ่ะแต่เขาอยากดูแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้ภาษายังไงในการเม้นไปเขาไม่รู้ว่าวงการดราม่าของประเทศไทยเนี่ยมันแบบว่าน่ากลัวแค่ไหนถูกไหมฮะ มีบางคนโดนแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาก็มีขอโทษหลังไมค์ต้อมมาพี่ต้อมช่วยพูดหน่อยนะอะไรเงี้ยมีมานะฮะชาลีเพิ่งโพสต์ข้อความขอบคุณจริงป่ะครับอ๋อนะเดี๋ยวต้องขออนุญาตของทางอจป่ะหรือว่าทางสตอรี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตดูหน่อยนะครับแม่ไผ่วางแผนตะกร้าแล้วไปอุดหนุนกันมากใช่ครับใช่ครับทุกคนก็ไปเตรียมตัวอุดหนุนแม่ไผ่ด้วยพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวรอนะครับสวัสดีครับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาดูสวัสดีครับรายการทีวีไหนจะได้ชาลีกามินไปออกก่อนส่วนตัวคิดว่าแฉไม่แน่เหมือนกันนะรอดูกันนะครับแต่แฉเนี่ยผมว่าไม่พลาด ฟังเพลินสวัสดีครับพี่รถเครื่องติดละ <laughs> จริงๆพูดแบบเป็นภาพใช่ครับพี่บักหน่วยสวัสดีครับจะนอนไหมคืนนี้ต้อมก็ว่าไม่นอนเหมือนกันนะและทีมงานน้องกงน้องเก๊กก็น่าจะลุ้นเหมือนกันนะครับ ผักบุ้งชอบสวัสดีครับพี่จิรัตน์ขอบคุณมากนี่คำพูดแบบนี้นะฮะขออนุญาตทำเสียงหล่อๆนิดนึงนะคะ <coughs> สารจากชาลีนะฮะ ทุกคนน่ารักจังเลย ผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะ วันนี้ทุกคนให้ความร่วมมือกันอย่างดีมากๆที่เราช่วยกันไม่รบกวนสนามบินไม่รบกวนผู้คนที่มาใช้การเดินทางที่สนามบิน ยกมือไหว้ ส่งหัวใจ ขอบคุณครับพวกคุณเพื่อนๆของกามินน่ารักจริงๆเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันมาให้กำลังใจกามินกันที่งานนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอมาให้กำลังใจกัน ที่งานนะครับ อีหัวเราะวันนี้ผมเลยได้เดินเล่นนิดหน่อยครับกับกามิน2 ต่อ 2โอ้ยทุกคน ขอเสียงเข้มๆแบบชาลีเหรอทุกคนวันนี้ผมได้เดินเล่นผมเลยได้เดินเล่นแบบกับกามินแบบ2 ต่อ 2ก่อนไปส่งเขาที่พัก วันนี้กลับบ้านนอนหลับฝันดีเลยครับชาลีขอบคุณทุกๆคนแทนกามินด้วยนะครับ โอ้โหทุกคนปรบมือด้วย ปรบมือให้กับตัวเองดังๆหลายๆรอบไม่เสียแรงทุกคนที่เป็นชาวด้อมชามินไม่เสียแรงที่ FC ทุกคนนะฮะที่เป็นชาวด้อมชามิน มาฟังช่องต้อมช่องเกตหรือใครก็ตามที่ช่วยกันโปรโมทนะฮะที่ขึ้นโฮสที่หวังดีและขวาความร่วมมือ ในบรรดาชาวด้อมที่เป็นซาแซงทุกคนทุกท่าน ให้ไม่ไปดักรอที่สนามบิน โอ้โห แปลว่าวันนี้ทุกคนแปลว่าวันนี้ ไม่มีใครไปก่อกวนเลยมีแต่ชาลีกับทีมงานไปสุดยอดมากๆขอบคุณทุกคนนะขอบคุณจากใจนะครับที่แบบโอ้โห เราแบบขอความร่วมมือแล้วทุกคนทำตามแล้วทุกคนน่ารักว่า จะไปรับน้องเขาทำไมจะไปกวนเขาน้องทำไมให้น้องเขาพักผ่อนให้น้องเขาไป private และให้น้องเขาไปอยู่ด้วยกันแบบ2 ต่อ 2